สวัสดีครับ คลิปนี้ก็เป็น EP ที่ 3 นะครับสำหรับการซื้อขายนาฬิกาแบบเหมาๆนะครับมาดูเรือนแรกกันเลยนะครับ ก็จะเป็นนาฬิกา Casio G-Shock รุ่น GA 110 นะครับ รุ่นนี้ก็จะเดินแบบ automatic นะครับ ซึ่งผมขายส่งอยู่ที่ประมาณ 700ถึง 1,000 บาทนะครับ มาดูรูปลักษณ์สภาพสวยงามครับ รุ่นนี้เจอไม่บ่อยนะครับ ถือว่าค่อนข้างจะหายากนะครับ แล้วก็ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Casio นะครับ GA 110 ครับ รุ่นนี้ก็เจอกันบ่อยนะครับ ถือว่าเป็นรุ่นที่คนใช้กันเยอะนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมก็จะส่งอยู่ที่ประมาณ 700ถึง 1,000 บาท เช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ ตัวต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Casio นะครับ ตัวสแตนเลสรุ่นนะครับ LRA นะครับ 131 นะครับ ตัวเรือนเป็นสแตนเลสนะครับ สายแน่นๆนะครับ ส่งอยู่ที่ประมาณนะครับ 500ถึง700 บาทนะครับ เรือนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Casio Baby G นะครับ ซึ่งผมจะได้มา 2 ตัวนะครับ ก็จะมีรุ่นBA 130 นะครับ สภาพถือว่ากริปนะครับ สายเดิมๆแน่นๆนะครับ แล้วก็ตัวสีออกแนวเรียกว่าสีอะไรสีครีมหรือเปล่านะครับ ออกติดส้มๆหน่อยๆนะครับ สภาพก็สวยครับ ราคาก็ส่ง อยู่ที่ประมาณนะครับ 400 นะครับ 400ถึง600 บาทนะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็นโซลาร์เซลล์นะครับ ทัชโซล่า Casio ทัชโซล่านะครับ รุ่น AQ S810 นะครับ ตัวนี้ก็สภาพสวยสายเดิมๆนะครับ 300ถึง400 บาทนะครับ ราคาส่งหน้าตอนนี้นะครับ ตัวต่อไปก็จะเป็น Casio เช่นเดียวกันนะครับ รุ่น AW80 นะครับ ซึ่งผมจะได้มา 2 ตัวนะครับ ราคาขายส่งผมก็จะส่งอยู่ที่ประมาณ 200ถึง400 บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ ตัวต่อมาก็เป็น Casio BBG นะครับ อาจจะเป็นรุ่นเก่านิดนึงนะครับ จะเป็นรุ่น BG 3003V นะครับ มีสติกเกอร์ของ บริษัทนะครับยังติดอยู่เลยนะครับ ส่ง 200ถึง400 บาทนะครับ รุ่นต่อมาก็เป็น Casio รุ่น LAW 25 นะครับ รุ่นนี้ก็เจอไม่บ่อยนะครับ 200ถึง400 บาท เช่นเดียวกันครับ ต่อมาก็เป็นของ Casio นะครับ Casio MTP 131 นะครับ หน้าใหญ่นะครับ สีฟ้าๆนะครับ 200ถึง400 บาทครับ ตามสภาพ ต่อมาก็จะเป็นรุ่น MTP นะครับ 1302 นะครับ สายเดิมๆนะครับ สภาพสวยก็ 200ถึง400 บาท เช่นเดียวกันครับ รุ่นต่อมาก็จะเป็นMTP 1246 นะครับ นี่ 6 เข็มครับ สภาพสวยสายเดิมๆครับ 200ถึง400 บาท เช่นเดียวกันนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพนะครับ สภาพดีก็ราคาก็จะสูงหน่อยนะครับ รุ่นต่อมาก็จะเป็น Casio ตัวเล็กนะครับ ของผู้หญิงนะฮะรุ่น LTP 1283 นะครับ ส่ง 200ถึง300 บาทนะครับ ประมาณนี้นะครับ ตัวต่อมาก็เป็น Casio นะครับ รุ่น MRW 200H นะครับ20ตัวนี้ก็200ถึง300 บาทนะครับราคาส่ง ครับ เรือนต่อมาก็เป็น Casio อีกรุ่นหนึ่งนะครับรุ่นนี้ก็สายเลสนะครับ หน้าเหลี่ยมนะครับ ก็ขายอยู่ที่นะครับ ขายส่งอยู่ที่100ถึง300 บาทครับ ไม่เกินครับ ตัวต่อมาก็เป็น Timex นะครับพิมพ์นิยมตัวนี้นะครับ เข็มพรายน้ำนะครับ ไฟก็ ถือว่าจัดจ้านนะครับ ตัวนี้แต่ต้องดูในความมืดครับ แสงสว่างมันเยอะไปหน่อยก็เลยดูไม่ค่อยชัดเจน ส่ง 200ถึง400 บาทนะครับ เรือนต่อมาก็เป็นไทแม็กเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวมินินะครับ ไซส์เล็กนะครับ สวยเลยแหละครับผม เล็กพริกขี้หนูครับตัวนี้100ถึง300 บาทครับ ราคาส่งนะครับ ตัวต่อมาก็เป็น Swatch Beat นะครับ ตัวใหญ่ตัวอ้วนนะครับสายเดิมๆแน่นๆนะครับตัวเรือนก็จะเป็นในส่วนของอลูมิเนียมนะครับ ก็สภาพยังสวยนะครับ ดีไซน์เก๋ๆนะครับ ไฟก็นะฮะสว่าง เต็มๆนะครับ ความมืดเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยครับ ดูชัดแจ่มมากครับ เรือนนี้นะครับ ส่วนเรือนต่อไปก็เป็น ยี่ห้อ Adidas นะครับ Adidas รุ่นนะครับ ADS 2660 นะครับ ตัวเรือนก็เป็นพลาสติกเกรดดีนะครับ ราคาก็ อยู่ที่นะครับ200ถึง400 บาทนะครับ ตัวนี้ก็เวสนะครับ นาฬิกา ที่เป็นแบรนด์ของคนไทยนะครับ ตัวนี้สายเดิมนะครับ buckle เดิมนะครับ สภาพสวยครับ200ถึง400 บาทครับ ตัวนี้อปปลครับไซส์เล็กนิดนึงนะครับ เป็นของผู้หญิงนะครับ งานสะสมครับ ตัวนี้สภาพสวย 200ถึง400 บาท เช่นเดียวกันครับ เรือนต่อมาก็เป็นโคโบลนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสแตนเลสทั้งเรือนนะครับ ชื่อเสียงอาจจะไม่โด่งดังมากครับ แต่วัสดุเป็นสแตนเลสครับ ถือว่าวัสดุเยี่ยมมากนะครับ100ถึง300 บาทครับ ตัวต่อมาก็เป็น Giordano นะครับ หน้าเก๋ครับมีวันที่ ด้านล่างครับ สวยงามครับ ตัวนี้ก็ 100 นะครับ 100ถึง300 บาทครับ ตัวต่อไปเป็น Engine นะครับนาฬิกา Engine นะครับ ก็สีทองก็ถือว่ายังสดนะครับ200ถึง400 บาทครับสำหรับเรือนนี้นะครับ เรือนต่อมาก็จะเป็นในส่วนของ Galant นะครับ ตัวสแตนเลสนะครับ สายเดิมๆนะครับ ออกข้างใหม่เนี่ยพันขึ้นนะครับ ตัวนี้ผมส่งแค่200ถึง300 บาทครับ แล้วก็เรือนต่อมาก็เป็นในส่วนของCitizen Automatic นะครับ ตัวนี้กึ่งงานช่างนะครับเขย่าและเดินนะครับ แต่ต้องไปดูนิดนึงนะครับ ตัวนี้ส่งอยู่ที่ 100ถึง300 บาทครับ ตัวต่อมา Rolling Crown นะครับ ก็สภาพสวยนะครับ สายเดิมๆนะครับ กระจกใสวิ้งเลย ตัวนี้ 100ถึง300 บาทครับ ตัวต่อมาก็เป็นในส่วนของเดวิน่านะครับ งามๆนะครับ กระจกใสไซส์ผู้หญิงครับ 100ถึง300 บาทครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นโพม่านะครับ จอทีวีรุ่นเก่านะครับ รุ่นเก่ารุ่นโบราณครับ ตัวนี้ก็ เขย่าเดินครับ ส่วนระบบภายในก็อาจจะไปเช็คเอานิดนึงนะครับ ตัวนี้ 200ถึง300 บาทครับ ทั้งกองนี้นะครับ ผมขายอยู่ที่ 8,500 บาทครับ ถูกไม่ถูกนะครับ คุ้มไม่คุ้มก็ลองพิจารณาดูครับ